โรงเรียนบ้านม่วง ภูมิใจนำเสนอ คลิปวิดีโอภายใต้หัวข้อ เด็กสงขลายุคใหม่ใส่ใจอนาคต ชื่อผลงาน เรื่องไข่ไข่ ที่บ้านม่วง เมื่อกล่าวถึงจังหวัดสงขลา นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งธรรมชาติ และสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจแล้ว เรื่องอาหารการกินก็เป็นที่เลื่องชื่อไม่แพ้กัน นี้เป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ซึ่งไข่ครอบเป็นเรื่องที่พวกเราสนใจ เริ่มต้นจากบ้านม่วง เป็นชุมชนที่ทำเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือเลี้ยงสัตว์ หลังจากที่โรงเรียนบ้านม่วง ได้นำกรอบสาระท้องถิ่นสู่ห้องเรียนโดยบูรณาการกับวิชาต่างๆ เช่น ภาษาไทยสังคม โดยมุ่งเน้นเรื่องใกล้ตัว เรื่องง่ายๆ อย่างไข่ครอบ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวสงขลาทำให้เกิดความสนใจ และต่อยอดเป็นการศึกษา เรียนรู้ ลงมือทำ และขยายผลในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมในด้านอาชีพ เป็นแนวทางให้กับผู้อื่นสามารถนำไปประกอบอาชีพ และเป็นการรักษา สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดสงขลา เพราะถ้าเด็กสงขลายุคใหม่สนใจ แต่เรื่องอนาคตโดยไม่นำพาภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ทำให้สงขลาเรามีวันนี้ เรื่องราวของจังหวัดสงขลาคงเลือนหายไปกับกาลเวลาไปด้วย ดังนั้นผลงานที่ผลิตนี้ จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะส่งเสริมให้เด็กยุคใหม่สนใจเกี่ยวกับจังหวัดสงขลา และจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความภาคภูมิใจในจังหวัดของตนเองสืบต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอังคณา ทิติราวีค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริต้า หวังเกษม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูด้าหมาดำค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโซเฟียเบนโซอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สงขลามีอาหารการกินที่
ค่ะ
อร่อยค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยว เช่น หาดสมิหลา น้ำตกโตนไม้ปัก เขาเล่ เป็นต้นค่ะ
หนูอยู่สะเดาค่ะ เป็นอำเภอหนึ่งของสงขลาค่ะ หนูอยู่โรงเรียนบ้านม่วงอำเภอสะเดาค่ะ เป็นชุมชนอิสลามค่ะ ทำอาชีพเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ
และกรีดยาง
กรีดยางค่ะ ของวิชาสังคมก็สอนเกี่ยวกับวัฒนธรรมของสงขลาค่ะ และวิชาภาษาไทยสอนเกี่ยวกับไข่ครอบค่ะ วิธีการทำไข่ครอบอะไรอย่างนี้ค่ะ ประวัติที่มาคือชาวประมงค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไข่ขาวค่ะ ไปเคลือบอวนเพื่อทำให้อวนอยู่ได้นานขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเขาไม่รู้ว่าไข่แดงทำไงดีคือเสียดายค่ะ เสร็จแล้วเคยเอาไปทำไข่ครอบค่ะ เพราะว่าในชุมชนของพวกหนูมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะทำให้ได้ไข่ทุกวัน เลยคิดว่าถ้าเอาไข่เป็ดมาทำเป็นไข่ครอบน่าจะเพิ่มมูลค่าของไข่ได้มากขึ้นค่ะ
ทำให้สร้างอาชีพได้
1. ล้างไข่ให้สะอาด 2. ตอกไข่บริเวณฝาไข่ค่ะ 3. แยกไข่ใส่ลงในหม้อค่ะ
ส่วนเปลือกไข่เราจะนำมาตัดแล้วเอาไปล้างทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ
5. นำไข่แดงใส่ในน้ำเกลือค่ะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ 6. เอาเปลือกไข่ที่ล้างเสร็จแล้วนำไข่ใส่เข้าไปค่ะ ทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมงค่ะ
แล้วค่อยเอาไปนึ่ง
ค่ะ
ครั้งแรกนี่ก็ทำก็สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็เค็มไปนิดนึงค่ะ แล้วก็พอลองมาทำครั้งที่สองก็สีสวยแล้วก็กลมกล่อมค่ะ แล้วเราก็ได้จัดกิจกรรมเล็กๆสำหรับให้น้องๆคนอื่นได้รับรู้ด้วยค่ะ
หนูดีใจที่ได้เกิดเป็นเด็กสงขลาค่ะ
หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การถนอมอาหาร เช่นไข่ครอบค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่หนูอยากรู้เกี่ยวกับสงขลาค่ะ
ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร หนูก็จะคงรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย